ระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของแม่น้ำปั่น งวดประจำวันที่ หก มีนาคม สองห้าหกเจ็ด แนวทางลาวพัฒนาของแม่น้ำปั่นงวดนี้วิ่งรูด เจ็ด กับ หนึ่ง ฟัน เจ็ด เจาะ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม หนึ่งสาม และ สี่สาม ชุด สี่ ตัว สี่ หนึ่ง เจ็ด สาม ตัวการ แปด ห้า และ เก้า สี่ ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่น้ำปั่นบารมีเทวดา
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ